ทุกคน ล้างเสร็จเรียบร้อย นึ่งเลย ซึ่งที่สอง ประมาณนี้จ้ะ เห็ดรุ่นนี้มันไม่ได้มีอ้อๆนะคะ มีแต่แอะแอะ <laughs> เป็นรุ่นกลางๆจ้ะ ไม่ถือว่าแก่ ถ้าแก่ก็เป็นนิ่มๆแล้วนี่ก็เลือกทิ้งไปเลย นี่จะให้ดูน้ำนะ ขนาดไม่ได้ใส่น้ำข้างล่างนะจ๊ะทุกคน มันเป็นน้ำออกเห็นไหม น้ำออกมาเองจ้า ไม่ต้องนึ่งเห็ดใส่น้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะทำให้ล้นออกมาด้านนอกแล้วทำให้เตาเราโดนน้ำ มันจะล้นขึ้นมาถ้าเราเติมน้ำอีก ถ้าเราเติมน้ำแล้วมันน้ำเห็ดก็จะลงไปข้างล่างอยู่แล้วจ้ะ ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วจ้ะ นอนดึกทุกวันเลยจ้ะทุกคนช่วงนี้ วันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านทุกคนเลย อย่าเพิ่งโกรธกันนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ อย่าเพิ่ง เราต้องจับมือไปด้วยกันจ้ะ ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ ปิดฝาแล้วจ้า สักพักก็จะสุกแล้ว โอเค ใกล้จะได้ไปหาหลับหานอนนะทุกคน จ้ะทุกคน เราจะมาเปิดผ้าอบ นู่น สุกแล้วจ้า เหลืองอร่ามเลย เอาไปกรอกใส่ถุง แต่เราไม่ได้มัดปากนะทุกคน กรอกแล้วก็จะปล่อยปากถุงไว้จ้ะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาเข้าฟรีซจ้ะ ให้มันหายร้อนก่อน นี่ นี่จ้ะทุกคน เราก็จะถนอมอาหารตามเคยจ้า อบ นึ่งไปเรื่อยๆ สะสม ถนอมอาหารเข้าฟรีซไปเรื่อยๆจ้ะ สะสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กว่าจะสิ้นเดือนก็จะได้เยอะจ้ะ เราต้องไปหาบิดทีๆบ่อยๆ เวลายามว่าง นี่จ้ะ เอารอให้มันเย็น ไม่ต้องไปปิด อย่าเพิ่งไปเอายางมัดนะคะ เอาหรือไปผูกปากอะไรไม่ได้นะคะ ต้องรอให้มันเย็นพรุ่งนี้ก่อนจ้ะ กรอกเสร็จแล้วก็จะไปหลับไปนอนกันนะคะทุกคน 5 ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ มันดึกแล้ววันนี้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มความแก่ มันจะทำให้เราเสียของเลยนะ ถ้าเราไม่นึ่งไว้คืนนี้ แก่ไม่พอแถมต้องทิ้งค่ะ แก่มากก็ไม่เอานะคะ คือถ้าไม่นึ่งไว้คืนนี้ก็เป็นเอาลงขยะเลยค่ะพรุ่งนี้ ประมาณนี้แหละ ถึงได้ทำเอาไว้ค่ะ เอาไว้ผสมแกงเห็ดชนิดอื่นนะคะ เอาให้มันได้ครบ ยายsonnyรู้จักเห็ดประมาณ 11 ชนิดจ้ะ แต่ก่อน 10 นะคะ เพิ่มอีกชนิดหนึ่ง ไม่กล้าชิมนะคะทุกคน ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะ ต้องไปแกง ต้องไปทำอะไรประกอบอาหาร ถือว่านึ่งก็ยังไม่สุกดีเต็มร้อย ยังไม่กล้ากิน ต้องไปประกอบอาหาร ทำอีกทีหนึ่งถึงจะกล้าชิมจ้ะ ถ้านึ่งแค่นี้ก็ไม่กล้าชิมนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเบื่อ เห็ดที่มันไม่เบื่อ แล้วเวลามันไม่สุกมันก็จะกลายเป็นเบื่อได้นะทุกคน คิดแบบนี้ก็เลยไม่กล้าชิมเนาะ จริงๆมันก็ชิมได้แหละ แต่ไม่กล้าเสี่ยงจ้ะ ประมาณนึ่งเป็นครึ่งชั่วโมงเกือบ 40 นาทีนี่แหละ หรือถ้าถึงชั่วโมงดี จริงๆถ้าแกงเป็นกิจลักษณะก็ประมาณ อย่างต่ำก็ 1 ชั่วโมงนะ แต่คนอื่นไม่รู้นะจะแกงครึ่งชั่วโมงหรือเท่าไหร่ แต่ยายsonnyแกงนานจ้ะ กลัว นี่ค่ะได้ 4 ถุงพอดีเลยจ้าทุกคน ถุงหนึ่งก็เป็นกิโลเลยนะ ใส่ไปเยอะจ้ะ สอง สาม สี่ โอเคจ้าทุกคน